สวัสดีครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้งนะครับ บลูทูธติดหมวกกันน็อกนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ลงคลิปรีวิวไปแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งครับ หมวกกันน็อกนะครับผมแต่หมวกกันน็อกที่ผมจะเอามาติดตั้งนะครับก็จะเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับ หาหมวกกันน็อกเต็มใบก็ได้นะครับที่จะ ต้องการติดตั้งเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ซื้อยี่ห้อนี้มานะครับผมก็แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีหมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ยถามว่าติดตั้งได้ไหม ก็ติดตั้งได้ครับแต่ว่ามันอาจจะ ยุ่งยากหน่อยนะผมยุ่งยากนะ ก็อาจจะมีการดัดแปลงอะไรไปบ้างนะผมแต่ว่าผมก็จะมาติดตั้งกับหมวกกันน็อกที่มันรองรับการติดตั้งบลูทูธอยู่แล้วนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้อะไรบ้างเนาะคลิปที่แล้วจะเป็นการรีวิวนะครับผมอันนั้นจะเป็นแบบ รีวิวรวมๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้มันก็จะเป็นการแยกนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะต้องใช้เลยเนาะก็จะเป็นตัวนี้ บลูทูธนะครับติดหมวกเนาะจะเป็นตัวนี้นะครับผมเราก็จะมี ไอตัวเนี้ย มันจะมีอยู่สองชิ้นนะครับผมที่มันมีมาให้นะครับ คือว่าชิ้นเนี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะเอาไว้สำรองเนาะเพราะว่าที่เราจะต้องใช้คือมันมันจะมันจะมีแค่ตัวนี้นะ นี่นะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันจะไม่มีจะไม่มีขาหนีบเนาะตอนนี้คือสามารถเอาไปติด ไปแปะกับหมวกกันน็อกได้เลยแต่ผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะทำขึ้นมาเพื่อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มีหมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ยอาจจะใช้ตัวเนี้ยไปแปะกับหมวกกันน็อกธรรมดาก็ได้นะครับนี่นะ ที่มันถอดถอดนวมไม่ได้อะอันนี้เอาไปแปะ สามารถติดบลูทูธได้เลยนะครับผม เนาะแต่ผมจะไม่ใช้นะครับผมจะใช้แค่ตัวนี้เนาะในคลิปนะครับผม ใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปนะผมที่เราจะต้องใช้นะก็จะเป็นตัวนี้ ตัวติด ตีนตุ๊กแกนะผมมันจะมีอยู่สี่ชิ้นเนาะ ตัวเนี้ยจะเป็นสำหรับติดหมวกธรรมดา แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ ติดหมวกเต็มใบนะก็คือมันเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเขาแยกมานะครับแยกมาสองชุดนะครับผม ที่เราจะต้องใช้ก็คือแค่นี้นะครับผมสองชิ้นนะครับผมนอกนั้นเก็บไว้นะครับผม นี่นะครับ นี่นะมันจะมีเอาไว้ติดกับไม้ตัวนี้ ไม้ตัวยาวนะครับผม ผมก็ จะใช้ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้หนึ่งตัวนะ ตัวนี้เป็นตีนตุ๊กแกนะ ตัวนี้เป็นเป็นที่ติดนะครับผมตัวนี้หนึ่งตัว โอเคนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ เป็นไมค์ตัวที่สองนะครับผม มันเป็นไมค์เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็งงตอนแรกที่ผม รีวิวไปนะครับ ผมงงมากเลยมันคืออะไรสองตัว เผลอๆก็รู้นะครับว่า ตัวนี้เป็นเป็นไมค์นะครับ แต่ว่าเอาไว้ติดกับหมวกธรรมดานะครับผม แต่ตัวนี้เอาไว้ติดกับหมวกเต็มใบนะครับผม ผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ อย่างสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น ตัว ลำโพงนะครับผม ชุดลำโพงเนาะตัวนี้นะครับผม ก็จะใช้ ตัวนี้ ก็ตัวนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีหกเหลี่ยมนะที่จะต้องใช้ด้วยเนาะ โอเคนะครับผม นี่นะครับของผมก็จะเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบนะผม มันเห็นชัดไหมเอ่ย มันได้สุดเท่านี้ <laughs> ตัวนี้เป็นหมวกกันน็อกเต็มใบนะผม อาจจะเห็นไม่ชัดนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอะไรวางไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นรอยเดี๋ยวหมวกจะเป็นรอยนะครับผม นี่นะฮะ เสียงมันก็จะอยู่ข้างในนะผม นี่นะหูฟัง อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับผมนี่นะ ถ้าเปิดออกมาก็จะเห็นเป็นลำโพงเห็นไหมสีดำๆนะครับนี่ฮะ นี่นะจะอยู่เป็นลำโพงตรงนี้เนาะ โอเคนะผม ตรงตรงนี้จะเป็นไมค์ นี่ฮะ ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นไมค์พูดนะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณ บริเวณช่วงปากพอดีนะครับผมนี่นะ โอเคการเก็บงานก็โอเคเรียบร้อยดีนะผม โอเคนะผม ตอนนี้เราก็สามารถออกเดินทางได้แล้วนะครับผม นี่ มีหมวกกันน็อกหนึ่งใบแล้วก็มีเพลงฟังด้วยนะครับผมก็สามารถรับสายได้นะแค่นี้ผมก็ว่าโอเคแล้วนะครับผม นี่นะ นี่ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะผม หยุดเพลงก่อนนะครับผมกดหนึ่งที นี่นะฮะ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดตั้งนะครับก็สามารถดูคลิปผม นะแล้วก็สามารถติดตั้งไปได้เลยนะครับผม ก็ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธติดหมวกรุ่นไหนเนาะก็จะทำคล้ายๆกันนะครับผมแล้วแต่มันอาจจะมีอุปกรณ์ที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะผมแต่ก็การติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ ดูคลิป การรีวิวสินค้าตัวนี้เนาะก็สามารถ เข้าไปในช่องผมแล้วก็เข้าไปดูคลิปการรีวิวตัวนี้ได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ก็ดูหรือว่าสั่งซื้อมาได้นะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งแล้วก็ค่อยมาดูคลิปนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะไม่มากก็น้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้กับช่องผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ